คลิปก่อนหน้านะครับผมพูดถึงเรื่องกองทุนว่ากองทุนเนี่ยมันเหมือนกล่องกล่องหนึ่งที่มีหุ้นอยู่ข้างใน วันนี้นะครับผมจะมารีวิวกองทุน RMF ที่ผมซื้อมาเนี่ยผมซื้อไว้เพื่อทำอะไร กองทุน RMF นะครับชื่อเต็มของเขาคือ Retirement Mutual Fund ชื่อทางการภาษาไทยเขาเรียกว่ากองทุนเพื่อการเลี้ยงชีพ แต่ผมขอเรียกมันว่ากองทุนเพื่อการเกษียณละกันนะครับทำไมผมถึงเรียกมันแบบนั้นนะครับ เพราะว่าเงื่อนไขของการถือนั่นเองครับ ไม่ว่าเราจะซื้อกองทุนเนี้ยที่ธนาคารไหนนะครับ เงื่อนไขของการถือเนี่ยจะเหมือนกันหมด เพราะว่านี่เป็นข้อบังคับของกฎหมาย เงื่อนไขของการถือ RMF คือ ข้อ1นะครับผม RMF เนี่ยจะซื้อได้สูงสุดที่ 30% ของรายได้ที่ต้องเสียภาษีหรือไม่เกิน 500,000 บาทนะครับ คือเพดานของการซื้อ RMF ในแต่ละปีเนี่ยเราสามารถซื้อได้สูงสุดที่ 500,000 บาทนะครับสำหรับคนที่มีรายได้เยอะนะครับผม 500,000 บาทเนี่ยก็จะแบ่งออกเป็นกองทุนสำรองเลี้ยงชีพอื่นๆ RMF SSF ที่เป็นกองทุนใหม่ในการลดหย่อนภาษี แล้วก็ประกันบำนาญนะครับ อันนี้ผมพูดให้ฟังเฉยๆนะครับ วันนี้เราจะเจาะกันที่ RMF ครับ แล้วก็เงื่อนไขที่2นะครับ ปกติเนี่ย RMF ตามกฎหมายของปีก่อนๆหน้านะครับผม RMF เนี่ยจะมีขั้นต่ำในการซื้อนะครับ ก็คือซื้อขั้นต่ำเนี่ย 3% ของรายได้ หรือว่าขั้นต่ำของที่เป็นจำนวนเงินเนี่ยก็คือ 5,000 บาท อัปเดตกฎหมายของปี 2563 นี้ก็คือเอาขั้นต่ำออกไปแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นขั้นต่ำตอนนี้ของ RMF ในการซื้อเนี่ยไม่มีแล้วนะครับ ผมก็ซื้อเท่าไหร่ก็ได้นะครับ เงื่อนไขสุดท้ายนะครับของการถือ RMF นี่แหละครับที่ผมบอกว่ามันเป็นกองทุนเพื่อการเกษียณ เพราะว่าเราต้องถือกองทุนนี้จนถึงอายุ 55 ถึงจะขายได้นะครับ ต้องซื้อแล้วถือขั้นต่ำเนี่ย 5 ปี ก็มีข้ออนุโลมอยู่ สามารถซื้อปีเว้นปีได้นะครับกฎระเบียบก็จะตามนี้นะครับ ถ้าใครจะออมใน RMF เนี่ยก็ต้องทำใจนะครับว่าต้องถือยาวไปจนถึงเกษียณนะครับ ถ้าใครอยากลองออมก็อาจจะไม่ใส่เงินเยอะก็ได้นะครับ กองทุน RMF ถ้าเราซื้อไปเนี่ยจะสามารถลดหย่อนภาษีได้เต็มจำนวนที่เราซื้อนะครับ สมมติว่า กรณีของผมเนี่ยผมซื้อ RMF เดือนละ 1,000 บาท ปีหนึ่งก็ 12,000 ใช่ไหมครับ ผมสามารถเอายอด 12,000 เนี่ยไปลดหย่อนภาษีได้เต็มจำนวนก็คือลดได้ 12,000 เลยนะครับ ผมคำนวณกับรายได้ที่ต้องเสียภาษีแล้วนะครับ ว่าผมจะเสียภาษีเท่าไหร่ ผมก็วางแผนซื้อ RMF ให้เหมาะกับตัวเองนะครับ ทีนี้เรามาพูดถึงกองทุนกันนะครับ ว่ากองทุนมันคืออะไร ผมจะไม่ใช้ศัพท์ที่มันฟังยากนะครับเผื่อมือใหม่มากๆเข้ามาฟังเนี่ยจะได้เข้าใจตรงนี้ไปด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างมาสัก1กองทุน วันนี้เราเสิร์ชเป็นกองทุน RMF ของกสิกรไทย เราสามารถเลือกได้ทุกธนาคารเลยนะครับ ผมลองเปรียบเทียบผลประโยชน์ดูนะครับ ว่าเราชอบอันไหนก็ซื้ออันนั้นนะครับ พอเข้ามานะครับหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้เอาเป็น KEQRMF ละกันนะครับ เพราะว่ามันมีเครื่องหมายดาวติดอยู่ คนน่าจะซื้อกองนี้เยอะนะครับ กองทุนทุกกองทุนนะครับจะมีหนังสือชี้ชวน หนังสือชี้ชวนเนี่ยเป็นข้อมูลสาธารณะนะครับ เราสามารถโหลดมาดูได้นะครับ ข้างในเขาจะบอกว่ากองทุนเนี่ยหรือว่ากล่องหุ้นกล่องเนี่ยมันมีหุ้นหรือว่าทรัพย์สินอะไรอยู่ข้างในบ้างนะครับ ในเอกสารนี้จะมีบอกหมดนะครับ ว่าเขาเอาเงินเราไปใส่ในที่ไหน แล้วก็มีหุ้นกี่ตัว มีทรัพย์สินอะไรบ้างบอกหมดนะครับ KEQ RMF เนี่ยเขาก็จะบอกว่าลงทุนในหุ้นประเภทอื่นๆ 40% ก็คือแบบกระจายไป ก็มีหุ้นพลังงาน 21% กองนี้นะครับ จากที่ดูรายละเอียดตามนี้ก็คือเห็นชัดๆเลยนะครับว่ากองเนี้ยเน้นไปที่การลงทุนในหุ้นครับ เดี๋ยวผมจะพาไปส่องว่ากองทุนเนี่ย มีบริษัทใหญ่ๆอะไรบ้าง หุ้นทั้งหมดในกองทุนเนี้ยมีราวๆ50 ตัว แอบแปะพันธบัตรรัฐบาลกับหุ้นกู้มาด้วยนะครับ ผมลองไปไล่อ่านดูนะครับ เดี๋ยวผมจะพูดชื่อหุ้นเฉพาะหุ้นดังๆที่พูดออกไปแล้วทุกคนรู้จักแน่นอน วิธีดูกองทุนจะเป็นประมาณนี้นะครับ ก็คือเข้าไปที่เว็บไซต์ของธนาคารนั้นๆ แล้วก็โหลดเอกสารมาดูนะครับ ว่ากองนี้มันประกอบไปด้วยอะไรบ้าง เราชอบอันไหน ผลตอบแทนอันไหนได้ดี เราก็เลือกอันนั้น สำหรับ KEQ RMF นะครับ ชื่อหุ้นบริษัทดังๆ ก็จะมีธนาคารกรุงเทพ ธนาคารกรุงไทย กสิกรไทย ไทยพาณิชย์ ปูนซีเมนต์ไทย สี TOA โรบินสัน Index Living Mall Home Pro Makro CPO นะครับ ก็คือ 7-Eleven AIS นะครับ หุ้นพลังงานหลักๆ ทุกคนรู้จักแน่นอนก็คือปั๊มน้ำมันปตท หุ้นที่เกี่ยวกับเงินกู้ก็จะมีเมืองไทยแคปิตอลและก็ศรีสวัสดิ์หมวดอาหารและเครื่องดื่มก็จะมีเครือเจริญโภคภัณฑ์นะครับ ก็คือ CPF นะครับ คนที่ผลิตอาหารให้ 7-Eleven คาราบาว โอสถสภา การแพทย์เนี่ยก็จะเป็นพวกหมวดโรงพยาบาลนะครับ ทุกคนรู้จักแน่นอนก็คือ BDMS นะครับ ก็คือโรงพยาบาลกรุงเทพ หมวดประกันชีวิตนะครับ ถ้าเกิดว่าใครที่ซื้อประกันช่วงโควิดนะครับ น่าจะเห็นผ่านๆก็คือ TQM นะครับ เขาเป็นนายหน้าขายประกัน อสังหาก็จะมีเซ็นทรัล แลนด์แอนด์เฮาส์ อมตะนครที่ชลบุรีนะครับ หุ้นอมตะ หมวดขนส่งที่ทุกคนรู้จักก็จะมีท่าอากาศยานไทยหรือว่า AOT นะครับ หลักๆที่ทุกคนรู้จักก็จะเป็นสนามบินดอนเมืองกับสนามบินสุวรรณภูมิ เบมก็คือรถไฟฟ้า MRT นะครับ ธุรกิจของเบมนะครับก็จะมี MRT แล้วก็อีกอันหนึงก็คือทางด่วน สุดท้ายก็คือ BTS นะครับ ก็คือรถไฟฟ้า BTS นั่นเองนะครับ หุ้นใหญ่ๆก็จะมีประมาณนี้ ทั้งหมดทั้งมวลที่ผมพูดมานะครับ เราจะซื้อได้ในราคา 27.8 บาทนะครับ ก็คือซื้อ 27 บาทเนี่ยเราก็จะได้เป็นเจ้าของหุ้นทุกตัวในนี้เลย การซื้อกองทุนจะแตกต่างจากการซื้อหุ้นนิดหน่อยนะครับ ก็คือถ้าซื้อหุ้นเนี่ย สมมติว่าหุ้นตัวละ 9 บาท มันจะซื้อได้ 11 ตัวใช่ไหมครับ ก็เป็น 99 มันจะเสียบาทหนึ่งนะครับ แต่ว่ากรณีที่เป็นของกองทุนเนี่ย คือกองเนี้ยมันราคา 27.8 บาทนะครับ เราสามารถซื้อได้ด้วยเงิน100นะครับถ้ามันหารไม่ลงตัวเนี่ยเราจะได้เป็นเศษมาแทนนะครับกรณีของหุ้นจะไม่มีเศษแบบ 27.5 ตัวแบบนี้จะไม่มีนะครับหุ้นก็จะเป็นเต็มๆเลยครับก็คือ1ตัว2ตัว3ตัวการซื้อกองทุนเนี่ยมันสามารถซื้อเป็นจำนวนเงินแบบเป๊ะๆได้สมมติว่าทุกคนจะออมเดือนละพันก็คือเดือนละพันนะครับถ้ามันหารไม่ลงตัวเดี๋ยวมันเป็นเศษให้เองนะครับการซื้อกองทุนนะครับก่อนที่จะซื้อกองทุนเนี่ยเราต้องมีบัญชีกองทุนก่อนนะครับแล้วบัญชีกองทุนเนี่ยเปิดยังไงนะครับผมก็ให้เข้าไปเปิดที่ธนาคารนะครับทำไมผมถึงแนะนำให้ไปเปิดที่ธนาคารก็เพราะว่าในธนาคารแต่ละธนาคารเนี่ยเขาจะมีผู้แนะนำการลงทุนนะครับผู้แนะนำการลงทุนเนี่ยเขาจะอธิบายให้เราเข้าใจนะครับสำหรับคนที่แบบไม่รู้เรื่องเลยหรือว่าใหม่มากๆเนี่ยการที่มีคนแนะนำแบบนี้จะเป็นความรู้ที่แบบว่าถูกต้องละเอียดชัดเจนเราไม่ต้องไปค้นหาในที่อื่นนะครับก็คือสงสัยอะไรถามเขาได้ตรงนั้นเลยนะครับสำหรับคนที่รู้แล้วนะครับว่ากองทุนเนี่ยมันคืออะไรเนี่ยก็สามารถเปิดออนไลน์ได้นะครับผมของ KBank ก็สามารถซื้อผ่าน K Plus ได้นะครับของบัวหลวงหรือว่าธนาคารกรุงเทพเนี่ยผมเข้าไปเปิดที่ธนาคารหรือว่าใครที่เปิดพอร์ตหุ้น SCB ตามคลิปที่ผมสอนเนี่ยทาง SCB เนี่ยเขาส่งบัญชีกองทุนมาให้อยู่แล้วนะครับก็เข้าไปดูในเมลแล้วก็ใช้ล็อกอินที่แอป Easy Invest นะครับก็จะมีกองทุนให้เราเลือกนะครับการซื้อกองทุนก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับ RMF เนี่ยก็สามารถใช้ประกอบการลดหย่อนภาษีได้มาดูกองทุนของผมกันนะครับผมซื้อกับบัวหลวงนะครับก็คือธนาคารกรุงเทพผมออมมาตั้งแต่ต้นปีนะครับตอนเงินเดือนออกเนี่ยผมก็ออมไปเลยเดือนละ 1,000 บาทตอนนี้ยอดถึงเดือน 11 ใช่ไหมครับเงินผมมี 11,000 แล้วก็มีกำไรมาอีก56 บาทการได้กำไรนะครับผมทุกคนเห็นราคาหน่วยใช่ไหมครับที่ผมเอาให้ดูของ KEQ นะครับที่ 27.8 บาท ตรงนั้นนะครับถ้าเกิดว่าบริษัทโตหรือว่าบริษัทกำไรเนี่ยราคาหน่วยของเขาจะขยับตามบริษัทที่โตขึ้นนะครับราคาจะขยับตามขึ้นไปเรื่อยๆนะครับเราจะได้กำไรไปตามการเติบโตของบริษัทหลายๆบริษัทนะครับกรณีของผมเนี่ยผมซื้อในหลายจุดนะครับตั้งแต่โควิดมามันจะเป็นถูกบ้างแพงบ้างถูกบ้างแพงบ้างสลับมานะครับแต่ว่าโดยรวมเนี่ยผมได้กำไรไป56 บาทใช่ไหมครับถ้าเกิดว่าระยะยาวเนี่ยบริษัทพวกนี้โตเนี่ยเงินต้นของเราเนี่ย มันก็จะขยับตามแล้วก็กำไรของเราก็จะโตขึ้นด้วยนะครับนี่เป็นการวางเงินเพื่อให้เงินโตเห็นไหมครับว่าตรงหน่วยการลงทุนเนี่ยมันเป็น 134.28 บาทนะครับเพราะว่าเงิน 1,000 ที่ผมซื้อเนี่ยมันหารไม่ลงตัวนะครับมันก็จะเป็นเศษหุ้นให้แบบนี้นะครับแล้วก็จะบอกว่าประเภทกองทุนเนี่ยเป็นประเภทอะไรแล้วก็ใครเป็นคนจัดการกองทุนนะครับผมแล้วก็ระดับความเสี่ยงของการลงทุนก็คือระดับ6นะครับระดับ6เนี่ยก็คือค่อนข้างเสี่ยงอยู่ พอเลื่อนลงมาข้างล่างก็จะเป็น กราฟนะครับ กราฟเนี่ยเป็นจุดที่ผมเข้าซื้อในแต่ละเดือนนะครับ ที่เป็นจุดๆเนี่ยตอนที่ผมซื้อเนี่ยเป็นขาลงนะครับ แต่ว่าตอนเนี้ยตลาดดีดกลับขึ้นมานะครับ กราฟก็จะขยับขึ้นไป กราฟเนี่ยเป็นราคาของหน่วยกองทุนที่มันกำลังขยับนะครับ สมมุติว่าถ้าหุ้นลงเนี่ยราคาของหน่วยกองทุนก็จะลงด้วย ทั้งหมดก็จะประมาณนี้ครับสำหรับกองทุน RMF สำหรับใครที่ไม่อยากถือยาว มีกองทุนที่สั้นกว่านี้ไหม คำตอบคือมีครับ แล้วเจอกันคลิปหน้ากับกองทุน SSF นะครับ เราจะย่นเวลาจากต้องถือไปถึงอายุ 55 ปีเนี่ย เราจะย่อให้มันเหลือ 10 ปีแถม ทุกปีที่เราซื้อเนี่ย ลดหย่อนภาษีได้ด้วยนะครับ ถ้าใครยังสงสัยเกี่ยวกับกองทุนหรือว่าเกี่ยวกับกองทุน RMF เนี่ยก็สามารถ inbox เข้ามาสอบถามได้ที่แฟนเพจเลย ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ต่อมือใหม่ทุกคนนะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ